นี่คือข่าวใหญ่ที่อาจเปลี่ยนเกมการเมืองไทย วราเทพ รัตนากรหวนกลับมาที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งยืนยันว่าคุยกับบิ๊กป้อมแล้วและพร้อมที่จะนำสองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดกำแพงเพชรมาทำงานร่วมกันท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจมากขึ้นเพราะการย้ายพรรคนี้ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของความภักดีและการปรับตัวในวงการเลือกตั้งที่หลายคนอาจมองข้ามไป ลองจินตนาการดูนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานใหญ่ของพรรคเพื่อไทยบรรยากาศก่อนการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารชุดใหม่หลังจากนางสาวแพทองธาร ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าได้กลายเป็นจุดรวมตัวของแกนนำและสมาชิกพรรคที่เดินทางมาร่วมด้วยความพร้อมเพรียงอย่างเห็นได้ชัดเช่นนางสาวแพทองธารนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้จัดการเลือกตั้งของพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยนายประเสริฐจันทร์รวงทองนายสมศักดิ์เทพสุทินและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พวกเขาทั้งหมดพร้อมจะ กำหนดทิศทางใหม่ให้กับพรรคที่เป็นหนึ่งในพรรคใหญ่ของประเทศไทยซึ่งพรรคเพื่อไทยมักถูกมองว่าเป็นพรรคที่สนับสนุนประชาธิปไตยและการเปลี่ยนแปลงเพื่อมวลชนโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวชินวัตร และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปนายวราเทพ รัตนากรอดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งก่อนหน้านี้ได้ย้ายไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ปรากฏตัวที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งนายวราเทพอธิบายว่าวันนี้เขามาเพื่อทักทายและพบปะกับบุคคลสำคัญในพรรคไม่ใช่เพื่อเข้าร่วมประชุมแต่จะนัดหมายเพื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคอีกคราวหนึ่งปัจจุบันมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากกำแพงเพชรของพรรคพลังประชารัฐสองคนที่อยู่กับเขาและเขาได้มีการสนทนากับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณของการปรับสมดุลทางการเมืองที่สำคัญโดยเฉพาะในบริบทของการเลือกตั้งที่จะมาถึง แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มกลายเป็นประเด็นถกเถียง การย้ายพรรคในประเทศไทยมักถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับนักการเมืองที่ต้องการรักษาอำนาจแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันสะท้อนถึงความไม่ภักดีต่ออุดมการณ์หรือประชาชนที่เลือกตั้งพวกเขาบางคนอาจเห็นว่านี่เป็นความชาญฉลาดทางการเมืองที่ช่วยให้พรรคเพื่อไทยรวบรวมพันธมิตรใหม่และแข็งแกร่งขึ้นแต่ผู้อื่นอาจมองว่านี่เป็นการเล่นสองหน้าโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงการสนับสนุนจากบิ๊กป้อมที่อาจถูกตีความว่าเป็นการต่อรองอำนาจเบื้องหลังคุณคิดอย่างไรครับการย้ายพรรคเช่นนี้ควรถูก วิจารณ์หรือสนับสนุนมันช่วยพัฒนาประชาธิปไตยไทยหรือเป็นอุปสรรคมาแบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราอยากรู้ว่าหลายคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้